สวัสดีทักทายเพื่อนๆจากนอร์เวย์ค่ะ วันนี้ที่นอร์เวย์อุณหภูมิ 10 องศา แต่แดดดีมากๆเลยนะคะ เหมือนฤดูร้อนเลยนะคะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายของฤดูหนาวนะคะ เดือนมีนาอาทิตย์หน้าก็จะเริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าวันนี้คือเป็นอะไรที่แบบดีงามมากเลยนะคะ ดูแดด <laughs> ถ้าเป็นที่บ้านเราแดดขนาดนี้คงร้อนมากเลยนะคะ แต่นี่คือ 10 องศาถือว่าดีมากๆนะคะ 10 องศาแดดแรงมากเลยนะเพื่อนๆ บรรยากาศวันนี้ที่สวนหลังบ้านนะคะ เวลาบ่าย 3 โมงเย็นค่ะ โอ้โห คืออากาศดีมากๆ ดูเพื่อนๆดูท้องฟ้าสิคะ เป็นสีฟ้าแบบไม่มีเมฆสีขาวเลยนะ เป็นสีฟ้าสวยจังเลย <laughs> แดดสว่างมาก แดดแรงนะคะ <laughs> ดีต่อใจมากเลยนะคะสำหรับประเทศเมืองหนาว และมีแดดแบบนี้นะคะ 10 องศากำลังดีเลยนะคะ ดูเสื้อวันนี้ก็ใส่แบบสบายๆ ออกมาข้างนอกได้ <laughs> ดีสุดๆเลยค่ะ <laughs> เย้ ถ้าเป็นประมาณบ่าย 3อะจะมืดแล้วเนาะ ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามนะคะจำได้ แต่นี่คือบ่าย 3 โอ้ แดดดีมากเลย <laughs> ลูกแครอทก็ออกไปเล่นข้างนอกแล้วนะคะ <laughs> เรามีความสุข เหมียวเหมียวก็มีความสุข โอ้ ท้องฟ้าสวยจริงๆเลยวันนี้ <laughs> เก็บความสวยงามนะคะ ของนอร์เวย์มาฝากค่ะ เรามีแดดแล้ววันนี้ ดีมากๆเลย เดี๋ยวเจอกันค่ะ